ตอนนี้ที่หน้างานของเรานะครับที่ประแจกลไฟฟ้า ควบคุมด้วยระบบบังคับสัมพันธ์นะครับ ป้าป้า 102 อัลฟานะครับ ตอนนี้กำลังจะมี รถไฟฟ้าสายสีแดงสายเวสต์ไลน์นะครับกำลังจะวิ่งกลับจากสถานีตลิ่งชัน ไปยังสถานีบางบำรุ มุ่งหน้าสู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมซึ่งจะต้องทำการ วิ่ง ย้อนทิศทางในทางขึ้นนะครับ เข้าประแจแล้วก็กลับสู่ทางล่องเพื่อที่จะเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ โอเค ตอนนี้รถไปแล้วขออนุญาตทำงานต่อแล้วครับ